ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ณองค์การบริหารส่วนตำบลสะงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปออกหน่วยแพทย์พระราชทานเนื่องในวันมหิดลหรือวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์ดำรงสุกิจปัญญาโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ไปให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไปแก่ประชาชนพร้อมเชิญกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน สี่ร้อย ชุดไปมอบแก่ประชาชนด้วย ในการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนปัญหาที่พบส่วนใหญ่คือระบบจักษุรองลงมาคือระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบประสาทระบบทางเดินอาหารและระบบหัวใจและหลอดเลือด ทั้งนี้สมเด็จพระพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกด้านการแพทย์และสาธารณสุขทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ให้มีโอกาสได้เข้าถึงการรักษามีคุณภาพได้มาตรฐานมีความเท่าเทียมและทั่วถึง โอกาสนี้ทางคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่อำเภอคลองลานซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรประกอบด้วย สี่ ตำบล หกสิบเก้า หมู่บ้านประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม